บ่อน้ำกินคน สถานที่สุดหลอนในอินเดีย อุกราเซนกีเบาลี ประวัติความเป็นมาของอุกราเซมกีเบาลี เป็นบ่อบาดาลหรือบ่อน้ำที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ในกรุงนิวเดลี ประเทศอินเดีย การก่อสร้างบ่อบาดาลนี้ มีขึ้นในสมัยราชวงศ์มหาวามิราแห่งราชปุตรา ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 14-15 อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างหรือสร้างขึ้นในปีใด บ่อบาดาลนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำฝน และใช้เป็นแหล่งน้ำสำรองสำหรับประชาชนในช่วงฤดูแล้ง นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการทำกิจกรรมทางศาสนาและสังคม บ่อบาดาลนี้ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง ด้วยการออกแบบที่ซับซ้อนและสวยงาม บ่อบาดาลอุกราเซนกีเบาลี มีความลึกประมาณ 60 เมตร และมีบันไดที่ทอดลงไปยังบ่อน้ำทั้งหมด 103 ขั้น สถาปัตยกรรมที่นี่มีการตกแต่งด้วยลวดลายแกะสลักหิน ที่ละเอียดอ่อนและวิจิตรบรรจง ซึ่งแสดงถึงฝีมือช่างที่ชำนาญในการแกะสลักหินของชาวอินเดียโบราณ บ่อบาดาลนี้ถูกออกแบบให้มีช่องเปิดที่ด้านบนเพื่อให้แสงแดดส่องลงไปยังบ่อได้ทำให้บรรยากาศภายในบ่อมีความสว่างและโปร่งสบาย แม้ในขณะที่ลงไปยังขั้นลึกที่สุด อุกราเซมกีเบาลี เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอย่างยิ่ง โดยเป็นสถานที่ที่ประชาชนในสมัยนั้น ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและกิจกรรมทางสังคม นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ใช้ในการเก็บกักน้ำฝน เพื่อใช้ในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในบริเวณนั้น นอกจากบทบาททางประวัติศาสตร์แล้ว อุกราเซนกีเบาลี ยังมีเรื่องราวและตำนานที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ และพลังงานลึกลับ ตำนานเล่าว่าบ่อน้ำนี้มีพลังงานที่สามารถดึงดูดวิญญาณได้ และในบางคืนผู้ที่มาเยี่ยมชม อาจได้ยินเสียงกระซิบจากน้ำหรือลมที่พัดผ่านอย่างแผ่วเบา ทำให้สถานที่นี้มีบรรยากาศที่ลึกลับและน่ากลัว วิญญาณหญิงสาวผู้เสียชีวิตจากความรักแห่งอุกราเซมกีเบาลี ในสมัยโบราณ มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ใกล้กับบ่อน้ำอุกราเซนกีเบาลี หญิงสาวนามว่าลักษมี เป็นลูกสาวของชาวบ้านผู้ยากจน แต่มีความงามที่โดดเด่นจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน ลักษมีมีความรักกับชายหนุ่มนามว่าราม ซึ่งเป็นลูกชายของพ่อค้าที่ร่ำรวย และมีอำนาจในหมู่บ้าน ความรักของทั้งคู่เริ่มต้นจากการพบเจอที่ตลาดในหมู่บ้าน และพัฒนาจนกลายเป็นความรักที่ลึกซึ้งและจริงใจ ความรักของลักษมีและราม ต้องเก็บเป็นความลับ ทั้งสองมักพบกันในที่ลับๆ ใกล้บ่อน้ำอุกราเซนกีเบาลี เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้สึก และคำมั่นสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป แต่เมื่อครอบครัวของรามรู้เรื่องความรักครั้งนี้ พวกเขากลับไม่ยอมรับ เนื่องจากฐานะและสถานะทางสังคมที่แตกต่างกัน ครอบครัวของรามจึงพยายามกีดกันความรักครั้งนี้อย่างหนักหน่วง เมื่อครอบครัวของรามตัดสินใจ บังคับให้เขาแต่งงานกับหญิงสาวที่มีฐานะและสถานะทางสังคมที่เท่าเทียมกัน ลักษมีรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในความมืดมิด หัวใจของเธอแตกสลาย เมื่อรู้ว่าความรักของเธอไม่มีทางเป็นจริง เธอเฝ้าครุ่นคิดถึงความสุขที่เคยมีและความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญในคืนก่อนวันแต่งงานของราม ลักษมีได้ตัดสินใจทำสิ่งที่น่าหวาดกลัวและสิ้นหวัง เธอหนีออกจากบ้านและมุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำอุกราเซมกีเบาลี สถานที่ที่เคยเป็นจุดนัดพบของเธอและราม เมื่อมาถึงบ่อน้ำ ลักษมีนั่งลงข้างบ่อและมองลงไปในน้ำที่มืดสนิท น้ำตาของเธอไหลรินอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลักษมีรู้สึกว่าชีวิตของเธอไม่มีความหมายอีกต่อไป ถ้าไม่มีรามอยู่เคียงข้าง ความสิ้นหวังและความเจ็บปวดทำให้เธอตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองที่นี่ ที่บ่อน้ำอุกราเซลกีเบาลี เธอค่อยๆเดินลงไปในน้ำ ความเย็นของน้ำทำให้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ทรมาน แต่เธอกลับไม่หันหลังกลับ หลังจากลักษมีเสียชีวิต วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่บ่อน้ำอุกราเซนกีเบาลี ตำนานเล่าว่าในคืนที่เงียบสงัด บางครั้งผู้ที่มาเยี่ยมชมบ่อบาดาลนี้ อาจได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ หรือเห็นเงาของหญิงสาวที่นั่งข้างบ่อน้ำ เหล่านี้คือเครื่องหมายของวิญญาณลักษมีที่ยังคงรัก และโศกเศร้าจากความรักที่ไม่สมหวังของเธอ เรื่องราวของลักษมีและความรักที่สิ้นหวังของเธอถูกเล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ชาวบ้านในท้องถิ่นมักจะนำของเซ่นไหว้มาวางไว้ที่บ่อน้ำเพื่อขอขมาและปลอบประโลมวิญญาณของลักษมี พวกเขาเชื่อว่าพลังงานลึกลับของวิญญาณลักษมีสามารถปกป้องพวกเขาจากภัยอันตรายและให้โชคลาภในบางครั้ง นอกจากนี้ยังมีเรื่องลึกลับอื่นๆมากมายเช่น เรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในท้องถิ่น บ่อน้ำอุกราเซมกีเบาลี มีพลังงานลึกลับที่ทรงพลังมาก พลังงานนี้มีอยู่มาตั้งแต่สมัยที่บ่อบาดาลนี้ถูกสร้างขึ้น พวกเขาเชื่อว่าพลังงานดังกล่าวเกิดจากวิญญาณของผู้คนที่เสียชีวิตในบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนงานที่ถูกบังคับให้ทำงานหนักจนเสียชีวิต หรือผู้ที่จบชีวิตตัวเองลงในบ่อบาดาลนี้ เพราะความทุกข์ทรมานนักท่องเที่ยวและประสบการณ์ลึกลับ นักท่องเที่ยวหลายคนที่มาเยี่ยมชมบ่อน้ำอุกราเซนกีเบาลี ได้รายงานว่าพวกเขารู้สึกถึงความรู้สึกแปลก เมื่อเข้าใกล้บ่อบาดาล บางคนรายงานว่ารู้สึกหนาวสั่นทั้งที่อากาศรอบข้างยังคงอบอุ่น มีคนเล่าว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา แม้จะไม่มีใครอยู่ใกล้ๆก็ตาม หนึ่งในนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม ในช่วงเย็นได้เล่าเรื่องราวที่น่าขนลุกว่า เมื่อเขาเดินลงไปยังบันไดที่ลึกที่สุดของบ่อบาดาล เขาได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของเขาเบาๆ ขณะที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เคียง ความกลัวที่เกิดขึ้นทำให้เขาตัดสินใจรีบขึ้นจากบ่อบาดาลทันที และสาบานว่าจะไม่กลับมาเยี่ยมชมสถานที่นี้อีก อุกราเซนกีเบาลีเป็นสถานที่ที่มีความงดงามทางสถาปัตยกรรม และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและตำนานเกี่ยวกับวิญญาณและพลังงานลึกลับ ซึ่งทำให้สถานที่นี้มีเสน่ห์และความลึกลับที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวและนักสำรวจความลี้ลับที่มาค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ่อน้ำโบราณนี้